ต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ถึงจะไม่ถอด <laughs> ไม่ต้องจ่ายหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ วิจะถอด <laughs> ถ้าพวกเธอเผลอเขาถอดเลย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อไลฟ์เป็นไลฟ์ถอด <laughs> แย่มาก
ก็มาดิครับ
มัดจำ มัดจำอะไร
มัดจำ
มัดจำให้ถอดหรือมัดจำไม่ถอด มัดจำให้ถอดใช่ไหม เขาโตแล้ว อ๋อมัดจำถอดอ๋อได้ดิได้เลยได้เลยโอ้โห หนึ่งสองสาม อยู่ทะเลเราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำดิใช่ไหม <laughs> กูโดนตี ใจเย็นนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะทุกคน ของดีใครจะไม่ชอบจริงไหมเออจริงวิแบบ ชอบโมเดลนี้มาก ใส่แล้วใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อแล้ว ใส่เสื้อแล้ว มาทะเลก็ต้อง เสื้อลายดอกดิ ใช่ไหม จะสงกรานต์แล้วเหรอ ไวจัง ติดกระดูก <laughs> ไม่มีให้ติด งั้นก็ถอดให้หมดเลยสิครับยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอ่ะ <laughs> มีปรับแป้งปะเออน่าสนใจนะ เดี๋ยวสงกรานต์เจอกันสงกรานต์เจอปรับแป้งแน่นอน ดูหนาวๆนะครับเดี๋ยวผมไปกอดเอ๊ะ ก็ลมเย็นอยู่ก็มากอดก็ได้ <laughs> อีที่มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตโอ้โอ้